ครับตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยให้อินทผลัมนะครับ อันนี้ปุ๋ยอะไรแม่
ขี้ไส้เดือนที่เกียวมาแล้วตักมาให้นั่นแหละเอาให้มันดู
ไส้เดือน เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ อินทผลัมพันธุ์อะไรแม่
อ่าสยามเอสวัน
สยาม เอส วัน นะครับ นี่ นี่ครับมีต้นที่โตแล้ว พ่อกำลังทำอยู่
ต้นนี้ไม่ใช่สลามเม็ดวัน
ต้นนี้คือต้นพันธุ์อะไรพ่อ
เป็นบาฮี บาฮีที่
ต้นอะไรนะ
ผสม เป็นเป็นเป็นเกิดจากเนื้อเยื่อมาจากต่างประเทศเลย
อืม
อืม
ซาฮีนะครับ
บาฮี
บาฮี
ต้นบาฮี
อ๋อ
ที่มาจากต่างประเทศเลยต้นนี้ไม่ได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 ้
นี่ครับ
เพาะเมล็ด เป็นเพาะเนื้อเยื่อ ต้นนี้ซื้อต่างหาก
นี่ครับ เป็นแถวเป็นแปลงเลยนะครับตอนนี้ก็ จะขุดหลุมกัน พรวนดินเพื่อจะใส่ปุ๋ย หัวนาฟาร์มนะครับอันนี้ พนักงานส่งปุ๋ยครับ ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำนะครับแต่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์
ไม่มีไฟฟ้าและประปา
นี่ครับ เออไม่มีไฟฟ้าและประปา
แต่ระบบน้ำก็โอเคอยู่
นี่ครับ
ถ้าไม่เอาน้ำไปอาบน้ำให้หมามากเกินไป
<laughs>
แบบนี้เรียกแขวน
อันนี้เป็นแปลง มันญี่ปุ่น นะครับ แปลงมันญี่ปุ่นอันนี้ ถั่วลิสง
ชื่อชื่อเต็มชื่อเต็มมันชื่อ
เดี๋ยวไปวางนั่นลูกไปวางนู่นเดี๋ยวไม่จะใส่ต่อที่นู่น
ถั่วต้มที่เรากินกันนะครับก็แปลงหนึ่ง
ไปวางนู่น
นี่นะครับ
เอามาอีกใบเดียว
ตอนนี้เราอยู่กันช่วง
แล้วมันเอามาให้ครบ
ข้างหน้าของฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูข้างหลังนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อะไร บอกว่ากินให้ฟัง
เดี๋ยวช่วยเขาทำงานก่อน
อืม
นี่
นั้นสำหรับยี่สิบต้นน่าจะ อยู่บริเวณนี้